มาตรฐานโรงฆ่าสัตว์ก่อนจัดจำหน่ายเนื้อสัตว์ถึงมือผู้บริโภค ก็เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโรคระบาดจากสัตว์สู่คน โรงฆ่าสัตว์จึงต้องมีการขออนุญาตผ่านการตรวจสอบที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่การลักลอบฆ่าสัตว์เถื่อนก็ยังมีอยู่นะคะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้บุกจับโรงฆ่าสัตว์เถื่อนกลางนครสวรรค์ เรื่องราวจะเป็นยังไงสวรรค์สวยเราช่วยกันจะมาเล่าให้ฟังค่ะ หลังจากได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบฆ่าสัตว์โดยไม่รับอนุญาต เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจด่านกักกันสัตว์นครสวรรค์ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์และปศุสัตว์อำเภอเมืองนครสวรรค์เข้าตรวจสอบพบซากหมูถูกวางกับพื้นอย่างกระจัดกระจายแบบไม่ถูกสุขลักษณะไม่ได้เป็นมาตรฐานตามที่กรมปศุสัตว์กำหนดไว้เป็นโรงฆ่าสัตว์เถื่อนที่ไม่ได้รับอนุญาตแต่อย่างใดได้ทำการยึดซากหมูได้แปดตัวรวมน้ำหนัก
เจ็ดร้อยกิโลกรัม
การฆ่าสัตว์โดยไม่รับอนุญาตซึ่งเป็นการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองฆ่าสัตว์เพื่อจำหน่ายเนื้อสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรา สิบห้า ต้องวาระโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การตรวจจับในครั้งนี้อธิบดีกรมปศุสัตว์ระบุว่าเป็นไปตามนโยบายของศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายอิทธิศิริลักษยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์โดยเน้นย้ำปราบปรามโรงฆ่าสัตว์ผิดกฎหมายทั่วประเทศอย่างเข้มงวดและยกระดับมาตรฐานโรงฆ่าสัตว์ให้ถูกสุขอนามัยเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคต่อไป การรับประทานเนื้อหมูที่ไม่ทราบแหล่งที่มาเนื้อหมูอาจจะมีสารตกค้างไม่ว่าจะเป็นสารเร่งเนื้อแดงฮอร์โมนหรือยาปฏิชีวนะและเนื้อหมูที่ผ่านโรงฆ่าที่ไม่ถูกสุขลักษณะหรือโรงฆ่าเถื่อนก็เสี่ยงต่อการปนเปื้อนเชื้อโรคที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคค่ะหากพบเห็นผู้กระทำความผิดช่วยกันเป็นหูเป็นตาสามารถแจ้งมาที่แอปพลิเคชัน ดี แอล ดี สี่จุดศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สวรรค์สวยเราช่วยกัน สวัสดีค่ะ